ตอนนี้นะคะ แอบถ่ายคุณแอลค่ะ นางยังไม่รู้ว่าโดนแอบถ่ายนะเนี่ย ตอนแรกนะนอนสมอยู่บนเตียงไม่ยอมลุกเลยอะพอทำกับข้าวให้กินกินยาขนาดแหละ ฟิตเลยค่ะ ออกมาฟิตเนสเลยค่ะ พอเมื่อเย็นนี้ให้ฉันมาฟิตคนเดียวนะคะกลัวผีแทบตาย ตอนนี้คุณแอลกับคุณหนิงเป็นพวก นอนตอนกลางวันตื่นตอนกลางคืนนะคะ เป็นพวกไม่หลับไม่นอนนะคะ ตอนนี้นางก็ยังไม่รู้นะว่าแอบถ่ายนะคะ
ฮะได้ยิน
อ้าวเสียใจด้วยนะรู้แล้วว่า ตายและจะให้แอบถ่ายแบบไม่รู้ตัวซะหน่อยเถอะ คือว่า อ๋อคุณแอลค่ะพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าจากออสเตรเลียมานะคะ คุณแอล ลูกค้าของคุณหนิงนะคะ
ค่ะ
เขาจะมาดูแป้งของคุณแอล คอลลาเจนของคุณหนิง พร้อมครีมกันแดดของคุณหนิงนะคะ ซึ่งจะเอาไปขายที่ออสเตรเลียค่ะ
วันกี่โมง
ประมาณบ่าย 2 โมงค่ะ
โอเค
อย่าโซมนะคะ